ฮัลโหล อยู่ไหนละแก
แต่งตัวเสร็จแล้ว แต่ว่าหาสร้อยมุกไม่เจออะ เจอสร้อยแล้วนะ แต่ ไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวออกไปเลย
ใหม่ Closeup Diamond Attraction ให้ฟันขาวว้าวตั้งแต่ครั้งแรกที่แปรง นี่แหละเคล็ดลับความว้าวที่คุณต้องลอง